สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เราก็อยู่กับ Nakroth นะครับใน rank เอ่อเจ็ดสิบสี่เอ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบห้าดาวนะ เกมนี้จะเป็นเกมที่ เจ็ดสิบห้า ดาวนะครับ ก็วันนี้ก็มากด rank กับเพื่อนนะครับ ที่เล่นเป็นวูคองนะครับ ก็มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะเกิดหรือเฉิดฉายหรือเปล่านะ และเกมนี้ผมแบบว่ามา test เอ่อออฟลองพลังแฝงใหม่ด้วย ก็ก็คือมากับเอ่อ ออฟรองที่เป็นรากไม้นะครับ ก็คือสายเขียวนั่นแหละ ก็คือจะเพิ่มเลือดนะครับ ถ้าเราตี ตี creep ไปนะ เออ ถ้ามี creep ที่มันล้มบริเวณใกล้ๆของเราอะเลือดเรามันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มันก็เพิ่มขึ้น ถ้าเก็บครบ stack ร้อยนะเพิ่มขึ้นอยู่พันหน่อยๆมั้ง เออ พันหน่อยๆก็ช่วยให้มีโอกาสรอดนะครับ ก็เล่นมาเกมสองเกมแล้ว ก็รู้สึกว่าเออ ก็ใช้ได้นะ ก็ดีนะ บาง บางจังหวะที่แบบว่าเหมือนเราจะเหมือนเราจะตุยอะแต่ว่าเราก็แบบรอดอะไรเงี้ยครับ เออ มาดูกัน เออ เกมนี้จะยังไงนะ แล้วเกมนี้ผมบอกเลยว่าเทนเนี่ย เป็นโรมมิ่งที่แบบว่าสุดยอดมาก แต่ลิกเตอร์ตอนนี้ยังไงเนี่ย นั่นไงมันเอา creep กูไปแล้ว งัดครับ ตีธรรมดา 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 นี่ไง เอา creep ผมไปผมก็เอาชีวิตคุณคืนนะก็แค่นั้นแหละ ไปครับ creep กลางชนครับ ตอนนี้เราเดินเข้ากลางแล้ว เออเอา flick ได้ไหมเอา flick ได้ไหมอุ้ยมีป่ามันด้วยนะ อุ้ยเรากูงัด นี่ไง จัดไปสองคิวแบบเร็วๆ จัดสองคิวแบบเร็วๆ จัดสองคิวแบบเร็วๆไง แล้วอีกสิบวิมังกรจะขึ้นด้วย อุ้ยให้เตะโหลนะ สักเม็ดได้ไหมโป๊กโป๊กโป๊กให้โดนหน่อย โป๊กให้โดนหน่อย โอเค เรียบร้อย ก็เรียบร้อย สามคิวในสองนาทีครับ สามคิวในสองนาทีครับ มังกรต่อด้วย เออ แล้วผมบอกเลยว่า เทนเนี่ยมันเป็นโรมมิ่งที่แบบว่าทำต้นเกมโหดมากนะ แบบว่าถ้าไถโดนน่ะ คือถ้ามีตัวตามอ่ะ ต้องเสียฟงเสีย flick แน่ อุ้ยลิกเตอร์ ลิกเตอร์ อะไรเนี่ย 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 สี่คิว อีกสี่คิว สี่คิว สองนาที เฮ้ย สี่คิว สองนาที อุ้ย เกมเร็วจัดนะเนี่ย ผมบอกเลย นี่ไง แล้วผมเข้าบูต่อด้วย แล้วผมเข้าบูตัวเองต่อด้วย นี่ไง timing เร็วจัด ผมบอกเลย เร็วจัด เร็วจัด timing เออ มา เป็น โอ้โห ยังไม่ถึงสามนาทีก็ได้ดาบฟาร์มแล้วอะ เกมนี้น่าจะรวยจัดเลยผมบอกเลย ถ้าแบบว่าเกมมันไหลขนาดนี้ อันนี้จะไปเช็ค dark นะว่าเขาจะตีหรือเปล่านะครับ โอเคเขาตี อยู่ที่กลาง ยังครับ ตอนนี้เกมมัน ถ้าเกมมันนิ่งเราก็ฟาร์มของเราไปนะ นาคอสอะ อุ้ยข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างมีตัวเจ็บ ข้างล่างมีตัวเจ็บ หายานติแล้วหายานติแล้ว อุ้ยไถ่เบ้าว่ะ ไม่เป็นไร เรา เพื่อนไม่เล่นต่อแล้วก็กลับมาฟาร์มครับ ไม่ต้องไปฝืนเล่นนะ ถ้าฝืนเล่นเดี๋ยวแบบว่า มันจะโยนเอา อุ้ยอะไรอะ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  เออแล้วเกมนี้ฝั่งเป็นมูลาดป่าด้วยนะครับ แผงหน้าค่อนข้างน่ารำคาญเลยนะ นี่ไง อุ้ยอุ้ยกูโยนไหมเนี่ยกูโยนไหมเนี่ยอย่านะอย่านะอย่านะ แผงหน้าค่อนข้างน่ารำคาญนะครับเป็นลิกเตอร์แล้วก็มอทอสนะ late game นี่ถึกทั้งสองแล้วมีใบทั้งสองนะน่ารำคาญจัด อุ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อุ้ยเจ็บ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  แต่อยากเล่นว่ะ โอ้ยกูโยนไหมเนี่ยกูโยนไหมเนี่ยอย่าอย่าอย่า อย่าโอ้โอเค อุ้ยเมมันโลเมมันโลเมมันโล อู้ไม่ทันละ ห้าศูนย์ ไปครับเราฟาร์มเรื่อยๆไปนะตัวเราไม่ต้องกลับบ้านนะครับก็คือแบบว่า มันเป็นฤดูแล้วสิบหกอ่ะเออมันไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ครับ เราก็ตีที่ของเราไป เนี่ยเราฟาร์มสามหลุมเลือดเราก็เต็มแล้วครับ อันนี้น่าต้องรับบนให้เพื่อนแทนนะครับเพราะว่าเพื่อนตุยนะ อุ้ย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 เล็บมันแรงนะเนี่ยมันแรงนะเนี่ย โอ้ แรงจัด อย่านะ ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น หืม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 ยังไงเนี่ยมีลิงนะมีลิงนะมีลิงนะนี่ไงปล่อยเพื่อนครับ ปล่อยเพื่อนครับ ปล่อยเพื่อนครับ เกมเร็วจัด ไปครับดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดเข้าไปดูดเลือดเข้าไป ไม่แตกกลางครับ ดูดหลุมครับดูดหลุมดูดเลือดหลุมครับ ลาดบนนะครับ เคเมดกักลายเดินได้นะ เมดต้องเดินอ้อมครับ เอาจริงเล่นมังกรได้เนี่ยหรือโถมไฮเตะก็ได้นะช็อตนี้ โอ้ยโอ้ยมันเปิดกูเลยมันเปิดกูเลยช่วยกูหน่อย อุ้ยครึ่งหลอดเลยเหรอแรงจังอะ แรงจัด มีฮายา งัด โอ้ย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 เจ็บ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 โอ้ รีดีกว่าป่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนเล่นเดี๋ยวนะเพื่อนเล่นงัดสอง นี่ไงล้มล้มไหมได้บ้านด้วยนะ อุ้ยได้มังกรต่อด้วย อุ้ยแต่จังหวะเมื่อกี้เทเล่นสวยมากครับ จอมใจว่ะ มีลิกเตอร์ดูเลือดก่อนดูเลือดก่อนใจเย็น มีเลือดเล่น อืมโอเค อุ้ยบูบูมูลาดได้นะ แต่เรา ไม่กล้าเข้าว่ะ วิกเตอร์ ได้นะได้นะได้นะ ได้นะ ได้นะได้นะ เงินผมนำนะครับเนี่ย โอ้ เกมนำแบบนี้ดาบชี้มาเร็วจัดบอกเลย ดูดเลือดครับ แล้วก็ดูเลือดครับ หาคลิปดูเลือดไปนะ ทำเว็บครับ เลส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 หาดาบคีให้ไวเลยครับหาดาบคีให้ไวเลยครับ นี่รวยมากกันแล้วเราห้าพันฝ่าแล้วนะ ตังเราอะ อุ้ย ตรงกลาง บ้านได้ไหมไถ โหแรงจัด วิมูลาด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  โอ้คีมันไม่เดินออกมา อืม ได้กลางครับ โอเค ต่อไปต่อต่อไปใจเย็นใจเย็นต่อต่อไป มูลาดเกมนี้น่าลำบากอยู่นะ แบบว่าถ้า late game อะเทนมันขัดได้ผมก็ขัดได้แล้วก็น่าโดนลิงดักเลยครับ น่าเล่นยากนะถ้าเกมนำแบบนี้เนี่ย มูลาดป่าน่าเล่นยากจัดเลย จังหวะที่มัน ulti อ่ะเราสามารถใช้ skill หนึ่งของ Nakroth ที่เป็นแบบงัดขึ้นอ่ะสามารถงัดขัดได้นะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าจังหวะที่จังหวะที่ห้ามันจะอยู่กับที่ครับอุ้ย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 ล้มล้มครับล้มล้ม โอ้ยโอ้ยใจเย็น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  สถานการณ์เกมในตอนนี้คือ แปดเป็นเอ่อเป็นเก้านาทีที่แบบว่า carry กับ mage กลัวเราจัดไปฝั่งนั้นนะคือตังเรามันเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ไงตีธรรมดา โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโยนเนี่ยกูโยน โอ้ แม่งได้ไหมนะ ไม่ได้ด้วยอุ้ยโยนโยนโยนกันแล้วเริ่มโยนกันแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไอ้เชี่ยโยนช็อตเดียว เกมพังเลยวะ เอาจริงจังหวะช็อตหลัง dark เมื่อกี้เราเอาแค่มอทอสเจ็บก็พอแล้วครับแต่ว่า ส่วนตัวผมเนี่ย เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือมั่นใจใน damage เกินไปนะก็เลยกลายเป็นว่าพลาดครับแล้วก็ เกมค่อนข้างเสียนะตอนนี้ ฝั่งเขาค่อนข้างเล่นง่ายแล้วก็เราไปพลาดนะครับ ทำเว็บไว้ก่อนนะ โอเค เรามีโบเคนแล้วเราต้องโอ้โห damage ตอนนี้ damage เราประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เราหาแค่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเติมเต็มนะอย่างดาบแดงนะครับ หนึ่งสองสามตัวสามตัวไม่ไหวครับ สามตัวไม่ไหว อุ้ยสี่เลยห้าตัวตรงกลางห้าตัวครับ เก็บรายเดินก่อน เขาเล่นไหม ไม่เล่นแล้วก็ทำเว็บครับ ลิงทำบนนะ อุ้ยมอทอดโอ้ไปอื่นมั้งเหอะพี่ โอเคบูเกิดครับ หลักกลาง กลางน่าสามสี่ตัวนะ โอ้โห ลิง ลิงกูเจ็บจัด ไม่น่าไหวกับลิกเตอร์ กูว่าแล้วไง มุลาดกักด้วย อาเต้ทำล่าง เราทำบนดีกว่าครับ บนมีเว็บนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค เสียล่างไปเรียบร้อย ไฟเดียวจัด ไฟเดียวเกมพังจัด โอ้โห โอ้โห ยุย ยุยมันอยู่มุมที่แบบว่า น่าเล่นมาก น่าเล่นมาก หนึ่ง หนึ่งป่าหนึ่งโป๊ก อ่า เจ็บนะ เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตี ตี โอ้ย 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 โอเค โอ้โห มันสองแอคป้อมว่ะ ได้สองบ้านด้วย เหี้ย มังกรว่ะ ต้องมังกรว่ะ ต้องเอาคืนหน่อยว่ะ จริงต้องเอาคืนหน่อยว่ะ โดนหนักไป ทำเว็บครับ คือเอาตรงอ่ะ ตอนเนี้ย มอทอสกับลิกเตอร์อ่ะ ค่อนข้างอันตรายนะ เพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันถึกไม่พอ มันมีใบ้ด้วยนะครับ คือมันน่ารำคาญมาก บอกเลย โอ้ไปบนอย่างสูง เอาวัวแล้วกัน ไปบนสูงช่างมันครับ เราไอ้นี่ก่อน เพราะว่าเมททำให้แล้ว แล้วก็ตัดบู มีดาร์กอะเนี่ย มูฟกันมาหน่อยได้ไหม มูฟกันมาตีดาร์กหน่อยได้ไหม มูฟมาได้ไหม ไม่มูฟครับ จะโป๊กเลือดครับ กลางชนบนมี อุ้ยฮายา อุ้ยลิกเตอร์อะไรนะ อะไรนะ ลิกเตอร์น่ะ โอ้โห โดนลุม โดนลุม เฮ้ย เฮ้ย เมดเนี่ย อะไรเนี่ย ยังไงเนี่ย นี่ไง ตีสองที ไม่ขี้ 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 แต่เจ็บ เจ็บ เจ็บจัด เจ็บจัด เกียร์ดับแดงมาแล้ว ดับแดงมาแล้ว ดับแดงมาแล้ว ช่วยตีดาร์กหน่อย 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 ดาร์กตัวนี้สำคัญมาก เอาตรงดาร์ก ดาร์กก่อน ดาร์กก่อนสิบห้านาทีอ่ะ ตัวสุดท้ายอ่ะ สำคัญมากนะครับ เพราะว่า มันช่วยเราทำ wave ง่ายนะ แบบว่า สมมติ dark มันเกิดเนี่ยแต่สมมติมันเกิดเลนบนอย่างนี้อีกรอบนึงใช่ไหม dark สิบห้า แล้วก็คุม wave ครับ เราคุม map ไปก่อนนะ ทำวงทำ wave ไปก่อน แล้วก็พอจากสิบห้านาทีเวลา dark มันจะใกล้หมดพอดีเราก็ ปล่อยเลนตรงข้ามครับ มันจะไกลมาก แล้วถ้าเขาแบบไม่ไปทำ wave เขาอาจจะอาจจะเสียบ้านแล้วถ้าเขา fight แพ้แต่เขาทำสองเลนได้ เคลียร์เคลียร์ wave สองเลนได้ มันก็เหลือ wave ตรงนั้นอีกครับ ที่เป็น vanguard กับ ตัว dark มังกรเนาะ เออ เราก็จะทำให้เราขึ้น wave ได้ง่ายครับ ซึ่งมันทำให้เราคุม map ได้ง่ายมากนะ dark ตัวก่อนสิบห้านาที อ่า เป็นไม่ได้เราก็ไม่ต้องฝืนครับเรากลับมา หาฟงหาฟาร์มหาตังค์เราดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้ต้องการเกาะเกิดมากๆ ขอแค่ภาวนาว่ายี่สิบวินี้เพื่อนอย่าไปโยนอย่าไปโยนเลือดก็พอ เนี่ยครับพอ dark จะใกล้หมดแล้วก็ปล่อยเลนล่างครับนี่เห็นไหม ล่างแล้วก็จะทำหมดเลยครับที่เหลือเราก็แค่คุมคุมตรงกลางกับข้างบนพอนะคุม wave เฮ้ย mage นี่ไงล้มหนึ่ง แล้วก็ออก dark เกิดครับอันนี้เรา เราไปรีเลือดก่อนนะเราไปฟาร์มรีเลือดก่อน โอเคเพื่อนเข้าโซน dark ครับ เห็นไหมเขาต้องเสียคนนึงแน่ๆไปกัน wave ครับ อันนี้ เราก็ตีไปนะเพื่อนตีให้ แต่ระวังนะครับตี dark ต้องแบบว่ามั่นใจว่า punish เราจะ เอ่อรีทันนะเฮ้ยอะไรเนี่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 ย งัดตี โอเคดูเลือดครับอุ้ยมุลาดมุลาดมุลาด สับแรงจัด แล้วเว็บล่างมีนะอุ้ยล้มไปเลย เอ้ยเอ้ยสามสองอันเนี้ยสามสองอันเนี้ยแต่ยูจะเกิด ปกมาหน่อยปกมาหน่อยเอ้ย carry ยิงหน่อยยิงหน่อย carry ไถ นี่ไงลูกซองเข้าหน้า โอเค เอ็นหรือเปล่าเนี่ย ยุ้ยมาทอสไม่น่ากันได้มั้งสามสองเนี่ย ตีหน่อยตีหน่อยโอ้โหโดนเอ็กคิวเรีย ระวังนะเว้ยระวังยุ้ยโป๊กนะตีบ้านก่อน ตีบ้านอุ้ยมันผลักคลิปออกมันผลักคลิปออกเฮ้ยอะไรอะอะไรสุ โดดโดดโดนกระสุนป้อมสองทีเออแต่น่าจะเอ็นแล้วครับเพราะว่านี่ไงไอตัวมังกรมา เคาะนี่ไงโอเคเรียบร้อยก็ประมาณนี้ครับกับการ เล่น Nakroth นะผมบอกแล้วว่า dark ตัวก่อนสิบห้าทีเนี่ยสำคัญมากสำหรับการคุม wave คุมเลนนะคุม map เออมันสำคัญจริงนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ Nakroth คลิปนี้เนาะ ต้นเกมโหดจัดแต่เราไปพลาดกลางเกมง่ายไปนิดนึงครับก็นี่ไงชนะแปดตาติดเออ ก็เอาไว้เป็นเท่านี้แล้วกันครับคลิปนี้ก็ถ้าใครดูถึงตรงนี้ก็ฝากกด sub ให้ผมด้วยนะกดไลค์กดแชร์ให้จะดีใจมากนะครับ